ไม่รู้แหละเธอตั้งยังไงอ่ะ
ฮัทมาอยู่นี่
เร็ว
ครับมาอยู่หน้า
ไปไปอยู่ไหน
เฮ้ยยืนเลยยืนเลย
รออยู่ตรงนั้นครับ นั่งลงตรงนั้น
ขึ้นเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นคนเดียวคู่นะ
นั่งลงตรงนั้นครับ
ได้ยังครู
อ่ารออยู่ตรงนั้นแหละ อย่าเพิ่งมา
ตรงนี้มีไหมครู
Balik.
Oh tak tahu. Tiga mek eh.
ปีนได้ยังครู
อ้าว ถ้ามาเมื่อไหร่ทำโทษทุกคน
ในหมูละในหมู ในหมู
แค่สอบที่กี่ล่ะ
ขึ้นขึ้นไปหลายๆคน
โอเคอยู่ตรงนั้นครับ
ยาวขึ้นไปหลายคนนะ
โอเควิธีการปีนนะครับง่ายๆพอเราเป็นอยู่แล้วขึ้นแล้วก็เดินไปให้ถึงแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ใครจะไปก่อนวางแผนเอาเองนะครับ
ไปเลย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 
Mak, aku belum mak, mak.
ไปไป ไปไปไป ไปเลยไปเลย
Tinggal ni.
ไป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 
Hei, ngeri lah.
อย่าเพิ่งขึ้น
อย่าอย่าเขย่าครับอย่าเขย่า
เฮ้ย
ไปทีละคนครับไปทีละคน
ทีละคนเลย
ทีละคนสองคนครับเดี๋ยวตก
ทีละคนทิวลงก่อนลงก่อนลงก่อน
เดี๋ยวเชือกขาดไม่รู้ด้วยนะครับถ้าขึ้นหลายๆคนน่ะ เดี๋ยวเชือกขาดนะครับครูไม่รู้ด้วย
ไปเลยไปเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าถ้าเชือกขาดครูไม่รู้ด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดึงให้ ไปเลยไปเลย
เชือกขาดครูไม่รู้ด้วยไปหลายคนเดี๋ยวไปไม่ได้นะครับไปหลายคนเดี๋ยวไปไม่ได้ครับ
โอ้
เร็ว เร็ว ไอ้ครูไม่ได้เขย่าพวกเธอเล่นกันมาสี่คนทีเดียวอ่ะ เออ เล่นมาทีเดียวสี่คนอ่ะ จะไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวหักละ
ระวังด้วยครับระวังด้วยระวังด้วยด้านล่างมีไม้นะครับ ด้านล่างมีไม้นะครับ ระวังด้วยด้านล่างมีไม้ครับ เร็ว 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 เร็วครูไม่ได้ทำอะไรเลย เราไม่ถึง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  ตรงนี้ครับไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ผ่าน เธอไม่ผ่านเธอไม่ผ่านอีก เอาไหมเธอไม่ผ่านอย่าแกล้งเพื่อนสิ
ไปแล้วเธอดูไง
ครูบอกแล้วตะกี้ไปทีละคนเธอมาสองคนแล้วเธอจะมาได้ไงอ่ะ เออ
ไปเลยเฮ้ยไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูดึงให้
เออก็ช่วยเลยเพื่อนเมีย
เดี๋ยวตบพวกมึง
โอ้ตะกี้แชมป์
เฮ้ยลงไปช่วยดันหวะ
ตะกี้แชมป์โดนโดนลูกกระดอนหนีบตะกี้ Lah yang kocok lah dilang. Kru tak ada kocok. Kau demo mari pak oke. ครูไม่ได้ทำอะไรเลยพวกเธอมาสี่คนน่ะไม่ผ่านเอาไหม ครูไม่ได้ทำอะไรเลย
Aku ni mak.
ไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านครูไม่ให้ลายเซ็นนะครับไม่ผ่านครูไม่ให้ลาย เซ็น
Aku ni mak.
คิวไปอยู่ด้านนู้นก่อนเด้อเธอยังไม่ผ่านอีกไปช่วยด้านนู้นก่อน เร็ว เร็ว ให้สุดนะครับลงเมื่อไหร่ขาถึงพื้นเมื่อไหร่ไม่ผ่าน เร็ว
อย่าขึ้นเยอะ
เร็ว เร็ว อ๋อไม่ผ่าน ไม่ผ่านครับไม่ผ่าน เด้อเด้อกูว่าคนนู้นครับ เร็ว เออช่วยเพื่อนจับเชือกด้วยช่วยเพื่อนจับเชือกด้วย อย่าแกล้งเพื่อนสิเดี๋ยวไม่ผ่าน ดีล่างขึ้นตรงไหนดีล่างขึ้นตรงไหน เออช่วยเพื่อนจับเพื่อน จับเชือกด้วย
ตึงเลย
อ๋อผ่านแล้วถึงนี้ก็ผ่าน
ตึง
ก็ช่วยเพื่อนต่อไม่ใช่มาแกล้งเพื่อน เร็ว กลุ่มตะกี้ไม่ได้ลายเซ็นครูนะครับกลุ่มตะกี้ครูไม่ให้ลายเซ็นไม่ผ่าน
ไป
เออ มา ครูบอกแล้วอยากขึ้นหลายๆคนเดี๋ยวมันจะ
ไปละ
ขยเยง
ไปขึ้นขึ้น ผ่านแล้ว
เอาให้ถึงครับเอาให้ถึง ครูไม่ได้ทำอะไรเลย เวลามีนะครับหมดเวลาเมื่อไหร่หมดเวลาเมื่อไหร่ไม่ผ่านครับเร็ว ครูไม่ได้ทำอะไรที่อามาทำหมดเลยครูไม่ได้ทำอะไรที่ อามาจับ
Lagi.
เร็ว เร็วเธอยังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งคนสุดท้ายหนูเอากันหนูไปช่วยยังไงเอากันให้ผ่าน
ไปไปไป
เร็ว
ไป
เธอเธอจะไปช่วยออกัสยังไงหนูไปดูไปช่วยออกัส
เก้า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 
ไปไปไป
อยากให้
ไปไปไป
ดีล่างดีล่างไม่เอาดีล่าง ต้องสามัคคีดีล่าง
เก้า
กี่ตัวตุลงตุลงลามออกัสบวไป บวดีล่างดบว
เก้าเก้าเก้า
ดีล่างอยู่ด้านล่าง
เก้า
ครับ
ไป
ได้ครับ
ไปไป
ดีล่างดบวดีล่างดบว
ไปอีก
ช่วยรับเพื่อนอยู่ด้านล่างไปเลยอามัดไปไปไปรับเพื่อนอยู่ด้านล่างไป ไปเลยอามัดไป
Halo,
เด้อไม่ต้องไปรับเพื่อนอยู่ด้านล่าง
ไปข้ามข้ามข้าม
เอากันเอากันข้ามไม่ผ่านหนูไปเร็ว
ไปข้ามข้ามนี่ครับนั่นนี่เอาไปไปเชือกไหนเนี่ย
อ๋อไม่รู้แหละเร็วเร็ว
มาทางนี้ก็ได้
เหลือเวลาอีกสามนาที
นั่นนั่นได้กันทางนี้
สามนาทีครับ
พอแล้ว
ด้านนี้ครับอ้อมอ้อมมาด้านนี้
kaki ni tu.
เออ
ตั้งแค่ตรงนี้แหละหนึ่งอัน
เออ
ไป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 
เออเออ
เออ
วาเล่ละดีล่าง ดีล่างวาเล่ดีล่าง
ไป
ดีล่างวาเล่กดเจาะ
เอามือออก
ดีล่างลงดีล่างลง
ดี
ดีล่างลง ดีล่างลง ดีล่างไม่ฟังคำสั่งครูครูไม่เซ็นให้ เออออกการไม่ผ่านอีก หนูไปช่วยเพื่อนหนูไม่ใช่ช่วยตรงนี้ไปช่วยตรงนู้น
ดึงดึง
เออ
ไม่ดึง
ไปช่วยเพื่อนตรงนู้น เร็วโอกาสเร็ว อย่าจับต้นไม้จับเชือก เออ เออ ไหว เร็วเพื่อนช่วยอยู่ เร็วจับเชือก ออกาสจับเชือกครับ
Mak mak kepala halo tu.
จับเชือก เอาขามา เออ
ระวังหล่นนะครับเอาเข้าไปเลย
เอาขามาขามา
ขึ้นเลย
ขามา
เอาขาขึ้น
มาเลยขามาเลยเออ เอาไหม
ตั้งตัวตั้งตัว
เอาเท้านี้มาเหยียบตรงนี้ เออเหยียบมาเหยียบตรงนี้ เหยียบมา ยกเท้า ยกเท้า เออ ไหวเอาดึงดึงพวกเราดึง ดึงเอาเท้านี้ขึ้นมา ช่วย ไปยกเท้า ยกเท้า เร็ว เร็ว เอาไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ ไปเอาใหม่อีกรอบอ่ะครูให้โอกาสอีกรอบหนึ่งถ้ารอบนี้ไม่ผ่านครูไม่เซ็นให้ไป เธอต้องช่วยเพื่อนเธอยังไงก็ได้ให้ผ่าน
กูจะทำอยู่แล้วไม่งับ
เร็ว เร็ว อย่าให้เราเหยียบตรงนี้เลยถ้าเหยียบตรงนี้เมื่อไหร่มันจะดึงแบบนี้เลย
เอออย่าเหยียบเลย
อ่าต้องเหยียบเหยียบเชือกเส้นนี้เส้นหลักครับ เร็วโอกาสเพื่อนรออยู่
เอาครับ
เออเพื่อนช่วยจับไม่ต้องช่วยขึ้น เดี๋ยวมัน
ขึ้นเลยขึ้นไป
โยกไปมา เออ เร็ว
ไป ไม่มันยกไม่มันยก
ออกัสไม่ขึ้นด้านนี้ด้านนี้เลยจะได้หันแล้ว หันได้เลย โอเคมาเองมาเอง
ได้เลยครับ
มาเอง
เฮ้
มาอีกไม่ติดที เข็มขัดไม่ได้ติดตัวเองอะติดอะ
เอ๊ะเอ๊ะเราไม่ใส่เราไม่ใส่
เออเชือกขาดครูไม่รู้ด้วย
ไปไปทางนู้นเลย
ก้มหัวก้มหัวใต้เชือกมาด้านนี้ เออก้มหัวเออ
จับ
จับมือซ้าย
แล้วก็ขาไปเลย
เท้าซ้ายเท้าซ้ายก่อน
ขาซ้ายไปเลย
เท้าซ้ายก่อน
ไปอย่าเหยียบตรงนั้นเลย
อย่าเหยียบเชือกนี้
ไปไปไปนี่เลยไปนี่เลย
เอาเท้าซ้ายข้ามมาก่อน เออหือก่อนไง
อะไร
เออหือข้ามมาเออเออไป
ไปเลยไป ไป
ไปเออนี่คุณช่วยดึง
ไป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 
เออ โอเค อย่าลองดูว่าจะไม่ผ่านเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ไม่เป็นไรนิดเดียวเอง
ลองนะ
จะลองใหม่หรือว่าจะไม่ผ่านครูให้พวกเธอประชุมเอง
ลองลองใหม่ลองใหม่
อ่าครูไม่รู้
กัดกัด
ไม่ได้
กัดกัดอย่าตรงนี้
ถามเลยถามเพื่อน
กัด
พวกเรากลุ่มเดียวกันช่วยปรึกษาเอาเอง
กัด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 อย่าตรงนี้ กัดดิได้ไหมทำนี่ก็ได้ครับ
ถ้าไม่เอาถือไม่ผ่าน
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ครับเหยียบ
เอาไงเอาไงถ้าไม่เอาคือไม่ผ่านถ้าจะเอาก็เอาใหม่ครูอนุญาตอีกครั้งหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เรื่องเราไม่ผ่านทำนี้ก็ได้ครับครูทำแทนได้ไหมครู
เออ ไม่เอาทำแทนไม่ได้ต้องสามัคคีช่วยกันครับ อยู่กันหกเจ็ดคนก็ช่วยกันเอาไงปรึกษาเลยปรึกษาเลยครูให้เวลาปรึกษาสองนาที ปากแตกนิดเดียวเองครับ เอาไงเอายังไงปรึกษาเลยปรึกษาเลยหัวหน้าอยู่ไหนหัวหน้า อ่าปรึกษากับเพื่อนเอาไง
มา
จะผ่านหรือว่าจะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ให้ออกัสไปต่อจะได้ช่วยกัน
อ่าอย่าเพิ่งเล่นเลย ไป
ก็ไปประชุมครับเอาเองหัวหน้าเร็วเรียก ลูกน้องมา
ถามสักคนจะเอาไหม
ไหวไหมไหวไหมถ้าไม่ไหวคือไม่ผ่าน
ไหวไหม
เอาไง ปรึกษาเอาเอง
มามามา ขึ้นเอง
เรา
สู้สู้
เออเพื่อนต้องอย่างนั้นแหละสู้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 
สู้สู้
เออหัวหน้าบอกสู้สู้ต้องแบบนี้เอากันก็สู้
สู้สู้ โอกาสสู้
อีกรอบบอกว่าอีกรอบสู้ไหมเอากัน
สู้ สู้
สู้ไหมเอากันสู้ไหม
สู้สู้สู้ นี่กัด
สู้ไหมเอากัน
กัดจะตรงนี้
เอากันเอากันมาด้านนี้เลยข้ามมาด้านนี้แล้วก็เดินมาทางนี้เลยจะได้ง่าย
เอาอีกไหม มา
เร็วเร็วเพื่อนกำลังรออยู่
มาโอ้
ครูช่วยรับอยู่ด้านล่าง
ทำนี่เลยครับครับทำนี่เลยทำนี่เลย
เอากันมาด้านนี้เลย เออขึ้นด้านนี้เลย เร็วมา เพื่อนเพื่อนรออยู่ เร็ว เร็วนี่เพื่อนกำลังเชียร์อยู่ ช่วยด้วยเออ เร็ว ขึ้นเออ เออ ดีลัง ดีลังยังไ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 งก็แซ่ดีลัง ดีลังสะดวกแจกวิโอกาสขึ้นคนเดียวช่วยจับได้อย่าช่วยถีบ เออ เร็ว เร็วเออ ไปไปไปเดี๋ยวครูช่วยจับโอกาสเองอ่ะไป ไป เฮ็ดอาลีวิกิโกนุอ่าพี่นะยาแหละ อ่าดูไป ได้ฮอนี่ให้ไงก็นิ่งนะดู ได้อ่าดูฮอนี่ให้ไงก็นิ่งอ่าโอกาสไป
ไปไปไป
ไปโอกาส
ทำได้นะ
โอกาสต้องทำได้ เอออย่ายอมแพ้แชมป์แชมป์ร้องไห้ตะกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงไปให้
เออไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
ไม่ต้องจับที่เชือกที่อะไรนะวน
เออ
เอาขานี้เข้าไปลูก
เออข้ามไปข้ามไปโอเค
เออไป อย่าผ่านให้ยี่สิบ
เท้าขวามาเท้าขวามาตรงนี้เท้าขวามาเหยียบตรงนี้ก่อน
ถ้าผ่าน
นี่เท้าขวาครับมาเหยียบตรงนี้
ใช่
ไป ไม่ใช่เลยเท้าซ้ายมาก่อน เท้าซ้ายไปก่อนตรงนี้
ยี่สิบก็ไปมึงบอกว่าเลย
เออ
เดี๋ยวไอ้กิ๊บเขานี่ไป
เท้านี้มาอยู่ตรงนี้ก่อน ยกเท้านี้มาอยู่ตรงนี้ เร็ว เร็ว โอเคเท้าเอามือซ้ายมาจับด้านนี้ มือซ้ายมาจับด้านนี้โอเคเท้าขวาไอ้เท้าซ้ายมาตรงนี้ข้ามข้ามเชือกทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ เอาใหม่เอาใหม่อ่าข้ามทางนี้ ข้ามมาเลย เออ อย่าจับต้นไม้เออ มา มาครูดันอยู่ไม่เป็นไร ไป ไปเท้าขวามา เท้าขวามา เท้าขวามา ยกมายกมา เออเออ นี่ก่อน แบะแบะ ปล่อยปล่อยปล่อยเชือกด้านบนเออเออกันไป เออไป ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครูช่วยอยู่ไปครูช่วยอยู่ครูช่วยอยู่ ไป ไปโอเค ไปครูช่วยอยู่ เอ้ด้านล่างผลักมาด้านนี้ด้านบนไปด้านโน้นเออ เออถูกแล้วถูกแล้วโอเคโอกาสเดินไปเรื่อยๆครับ เดิน เดิ ใจเย็นๆเดินไปเรื่อยๆครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ด้านล่างไม่มีน้ำครับ ด้านล่างมีแต่ตอไม้ครับตกหัวแตก
กูรับผิดชอบ
เร็ว เร็ว
ไอ้จีจี
เร็ว เร็วนิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้วอย่าใกล้เพื่อนอย่าใกล้เพื่อนเดี๋ยวไม่ผ่าน
มา
เอาให้ถึงที่ต้นไม้ใหญ่ครับ เอาให้ถึงที่ต้นไม้ใหญ่
ที่ต้นไม้ใหญ่นะ
เอาเอาให้ถึงที่ต้นไม้ใหญ่ถ้าไม่ถึงไม่ผ่าน
ไปไป
เร็ว เร็วโอกาสทำได้ เร็วนิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้ว
อย่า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 
โอเคมา
หมด Jangan apa? หมด